สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านและก็เด็กๆ ห้องสองทับสองทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเอค่ะ นางสาวมริวรรณภูขาว ประจำชั้นอนุบาลสองทับสองโรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ ในสัปดาห์นี้เรามาพบกันในสัปดาห์ที่ สามสิบสี่ แล้วนะคะเด็กๆ หน่วยการเรียนรู้เรื่องวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์กันค่ะนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างคะ หนึ่ง แสง light light สอง เสียงค่ะ sound sound สาม แว่นขยายค่ะ magnifying glass magnifying glass สี่ แม่เหล็ก magnet magnet ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ทำไมวันนี้คุยแสบตาจังเลยนะ เด็กๆว่าเป็นแสงอะไรคะ อ๋อ แสงจากดวงอาทิตย์นี่เองค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าแสงมีอยู่ทั้งหมดสองประเภทนะคะ ก็คือแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น และแสงที่เกิดจากธรรมชาติค่ะ แสงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นก็อย่างเช่น แสงจากหลอดไฟ แสงจากไฟฉาย แสงจากตะเกียง และแสงจากเทียนไขค่ะ และแสงที่เกิดจากธรรมชาติ เช่นอะไรบ้างคะเด็กๆ เช่น แสงจากดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ และก็ดวงดาวนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร ใครรู้ช่วยบอกที ทายมาได้เลย ฟังนะ เอ๊ะ เสียงอะไรคะเด็กๆ เด็กๆได้ยินใช่ไหมคะ เป็นเสียงครูเอร้องเพลงค่ะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าเสียงก็มีสองประเภทเหมือนกัน ก็คือเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ และก็เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมานั่นเองค่ะ เสียงที่เกิดจากธรรมชาติก็อย่างเช่นอะไรคะ เสียงลมนะคะ เสียงฝน เสียงฟ้าร้องนะคะ อ่า แล้วก็เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมาก็อย่างเช่นเสียงอะไรคะ เสียงคนตีกลองค่ะเด็กๆ เสียงระฆังนะคะ และเสียงนาฬิกาปลุกตอนเช้านั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้ครูเอมีอุปกรณ์มาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักนะคะนั่นก็คือ แว่นขยายค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าแว่นขยายมันทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวครูเอพาเด็กๆไปดูคลิปนะคะว่าแว่นขยายมันจะทำอะไรได้บ้างนะ
ขยายเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการส่องของวัตถุให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะทำให้สามารถมองเห็นวัตถุได้ชัดเจนแล้วก็สบายตามากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปดูคลิปนะคะแว่นขยายครูเอมีคลิปมาให้เด็กๆดูค่ะ เวลาที่พี่แว่นขยายนะคะส่องไปที่วัตถุของต่างๆจะมีขนาดเป็นยังไงคะเด็กๆโอ้โห ใหญ่มากเลยนะคะจากที่เรามองเห็นไกลๆนะคะก็จะให้เรามองเห็นเป็นยังไงคะใกล้มากยิ่งขึ้นเลยใช่ไหมคะเด็กๆเดี๋ยวเราลองมาดูกบเหลาดินสอกันนะคะโอ้โหเป็นยังไงคะเด็กๆกบเหลาดินสอใหญ่ขึ้นหรือเปล่านะ เห็นไหมคะเจ้าแว่นขยายสามารถให้เราเห็นวัตถุสิ่งของชิ้นใหญ่ๆขึ้นเลยขึ้นมาทันทีเลย
ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมารู้จักอะไรบ้างเด็กๆอันนี้คืออะไรคะลูกก็คือแม่เหล็กนั่นเองค่ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าแม่เหล็กเขาไว้ให้ทำอะไรนะคะเดี๋ยวครูเอนะคะก็จะอธิบายให้เด็กฟังไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ
ว้าวนี่คืออะไรคะเด็กๆก็คือแม่เหล็กนั่นเองค่ะหรือเหล็กดูดนั่นเองค่ะคุณสมบัติของแม่เหล็กก็คือเป็นโลหะชนิดหนึ่งนะคะที่สามารถดึงดูดโลหะด้วยกันได้นะคะแม่เหล็กมีทั้งหมดสองขั้วนะคะเด็กๆขั้วที่หนึ่งก็คือเขาเรียกขั้วเหนือค่ะและขั้วที่สองเขาเรียกขั้วใต้ค่ะเด็กๆรู้ไหมคะถ้าขั้วที่ต่างกันมันจะดูดกันนะคะแต่ถ้าขั้วเหมือนกันนะคะมันจะผลักกันออกไปเลยค่ะเด็กๆ
เดี๋ยวเรามาทดลองวิทยาศาสตร์ง่ายๆนะคะการทดลองนี้เขาจะเรียกว่าไข่จมไข่ลอยค่ะเด็กๆเรามารู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนนะคะก็จะมีอะไรคะเกลือ มีไข่ค่ะ มีน้ำแล้วก็แก้วน้ำนะคะเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะเด็กๆอ่ะต่อมาครูเอจะนำไข่นะคะลงไปในแก้วใบที่หนึ่งของเราใบนี้นะคะเด็กๆมาทายกันดูค่ะว่าไข่จะจมหรือไข่จะลอยนะคะหนึ่ง สอง สาม จมค่ะเด็กๆนะคะอ่าทีนี้แก้วที่สองนะคะครูเอก็จะนำช้อนนะคะมาเอาเกลือนะคะลงไปใส่นะคะ อ่ะหนึ่ง
สอง สามนะคะ แล้วเด็กๆก็คนเกลือให้ละลายในน้ำนะคะ เด็กๆลองนับหนึ่งถึงยี่สิบนะคะ เด็กๆนะคะ ลองนับอ่าแล้วก็คนไปเรื่อยๆ จนกว่าเกลือจะละลายน้ำนะคะ เด็กๆ เด็กๆสังเกตได้นะคะ ถ้าเกลือละลายน้ำแล้ว นะคะ อ่าครูเอก็คนนะคะ คนละลายน้ำยังนะ โอเค เกลือของเราละลายน้ำแล้ว ทีนี้เรามาลองเอาไข่ใบที่สองลงไปในแก้วใบที่สอง เด็กๆว่ามันจะลอยหรือจะจมคะ นับนะคะลูก หนึ่ง สอง สาม เย้ ไข่เราลอยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ แก้วที่หนึ่งไข่จม แก้วที่สองไข่ลอยค่ะนะคะ เด็กๆว่าทำไมถึงไข่ลอยน้ำได้ล่ะคะ เพราะว่าแก้วใบที่หนึ่งนะคะ ไข่จม เพราะว่าน้ำนะคะ มีความหนาแน่นน้อยกว่า ไข่จึงไม่สามารถทำให้ไข่ลอยขึ้นมาได้นะคะ แต่แก้วใบที่สองเราเพิ่มเกลือลงไปใช่ไหมคะลูกนะคะ เป็นการเพิ่มความเข้มข้นให้กับน้ำในแก้วนะคะ จึงสามารถที่จะทำให้ไข่ของเราลอยน้ำได้ เป็นการทดลองง่ายๆนะคะ เด็กๆสามารถนำไปทำที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ เด็กๆลองทำดูกันค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมเอ่ยนะคะ มีการทดลองให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะ สำหรับคลิปสัปดาห์ที่ สามสิบสี่ นะคะ เรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์นะคะครูเอก็อยากจะฝากให้เด็กๆ อย่าลืมทบทวนนะคะ สิ่งที่ครูเอสอนนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้ไม่ลืมนะคะ เด็กๆสำหรับคลิปนี้ครูเอขออนุญาตไปก่อนนะคะ เด็กๆ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ